สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนไปที่ร้านลีลาคาเฟ่นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หรือว่าพิกัดง่ายๆก็คือเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลห้าสิบพรรษานะคะ ที่นี่นะคะจะเป็นร้านคาเฟ่ที่มีบรรยากาศเป็นต้นไม้เยอะๆนะคะ ค่อนข้างจะร่มรื่นสำหรับใครที่จะมาเดี่ยวหรือว่ามาเป็นกลุ่มนะคะ ก็ มีพื้นที่ให้เราได้นั่งชิลๆสบายๆทานอาหารทานกาแฟทานเครื่องดื่มนะคะ บริเวณกว้างขวางมีต้นไม้ร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาที่โซนฝั่งสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ตรงเคาน์เตอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ภายในเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโซนของห้องแอร์ ตรงนี้เราสามารถสั่งอาหารแล้วก็นั่งทานตรงนี้เลยก็ได้นะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะคะ แม้จะอยู่ภายในโซนที่เป็นห้องแอร์ แต่ว่า คงที่จะเน้นใกล้ชิดธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ นั่งตรงนี้คนก็ไม่ได้พลุกพล่านเยอะนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่ร้านมีลักษณะที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็เลยมีที่ให้นั่งทานดื่มได้เยอะ ใครที่ไม่อยากไปสัมผัสอากาศด้านนอกกลัวร้อนหรืออะไรหลายๆอย่าง นั่งทานบริเวณโซนด้านนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ชิลๆดีค่ะ เมนูเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะคะ ก็จะมีเมนูให้เราเลือกค่อนข้างจะหลากหลายอยู่นะคะ ชอบเมนูไหนก็จัดเครื่องดื่มแล้วก็มานั่งชิลๆมานั่งเล่นได้เลยนะคะ วันนี้ที่เรามานะคะ เราก็จัดเครื่องดื่มแล้วก็เป็นเมนูของกินเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราก็กินอาหารเมนูว่างเสร็จไปแล้วนะคะ ก็มาหามุมถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านในตรงเคาน์เตอร์สั่งอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนด้านนอก ก็มีมุมให้ถ่ายรูป แล้วก็เป็นมุมที่นั่งเล่น มีหลายๆมุมนะคะ ให้เลือกอยู่ แล้วก็ได้มาหลายรูปเลย ก็สนุกนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแล้วก็ชอบถ่ายรูปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแนะนำคาเฟ่สไตล์ที่เป็นแบบใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มากันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ